สวัสดีครับ สวัสดีอาทุกคนทุกท่านครับผมผมแล้วเสี่ยเกอร์ ดั้มซิ่งจันทบุรีครับ คลิปนี้พาบอกงานบุญต่อ จาก จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกงานบุญไปวันที่ยี่สิบห้านะครับ คลิปนี้จะบอกงานบุญวันที่ยี่สิบห้ากันครับ อ่าใครจะไปงานบุญก็ไปได้นะ นะครับ ที่มีคนไปงานบุญจะมี พี่วุฒิ ช่างอัน ตีเล็ก นะครับ งานบุญนะครับมี ตีเล็กมี พี่นนท์นะครับ แล้วก็ นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็มี หลายคนครับ ไปกันหลายคันครับรถดำหลายคันรถดำร้อยคันนะครับ แจ้งทีมีพี่วุฒิ มีช่างอันเสียตี ช่างเอี่ยว นะครับ ก็พี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ แล้วก็ ท็อปแท็บนะครับ งานบุญวันที่ยี่สิบห้า นะครับผม นะครับ มีหลายคนนะครับที่ไปกันนะครับบางคนก็เอารถดัมไปบางคนก็เอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับ นะครับงานนี้ไปให้ได้นะครับผมทุกคน เชิญชวนไปกันนะครับงานบุญวันที่ยี่สิบห้า นะครับอีกนิดเดียวนะครับเจอกันแน่นอน งานของพี่วุฒินะครับพี่วุฒิเขาจัดนะครับผมงาน meeting ขนหินขนทรายขนดิน ปูนนะครับ อิฐนะครับ เหล็ก ประตูหน้าต่างนะครับ ไปกันได้แน่นอนนะครับผมเชิญชวนกันทุกคนเลย นะครับ งานบุญวันที่ยี่สิบห้านะครับผม รถดำสวยหรือไม่สวยหล่อหรือไม่หล่อก็เอาไปได้หมดนะครับ หกล้อสิบล้อนะครับ รถพ่วง นะครับ มอไซค์สองล้อรถอีแตนนะครับ ได้หมดครับ รถที่จะไปกันเยอะแยะนะครับ งานบุญวันที่ยี่สิบห้า เจอกันแน่นอนครับ นะครับ ทุกคนเลยเชิญเชิญทุกคนเลยนะครับ ใครมีก็ไปได้ ใครไม่อยากไปก็สาธุบุญด้วยนะ นะครับ เชิญชวนกันทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวที่แจ้งทีนี้ครับจะมีพี่วุฒิ ตีเล็ก สิติน ช่างเอียว ท็อปแท็บ ช่างอัน นะครับ แล้วก็พี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ไปหมดทุกคนแหละครับ รถทุกคันมามาร้อยคันนะครับ รถอะไรเยอะนะครับผม เดี๋ยวที่แจ้งอีกทีในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สวัสดีครับ